เฮ้ยระวังขาขาดเลยเด้อ
เออ นี่ แค่นี้ โจะโจะโย ได้ข้าวโพด ได้ข้าวโพดดิหักยังมีนะ โอเค หัว ตรงนู้นหักแล้วใช่ไหมข้าวโพดอะ ต้นกล้วย ว่าตกใจ ถ้าเหยียบต้นไม้ยังตกใจเลยอู้ ต้นกล้วยทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย ทำอะไรไหมนะดูมือถือใช่ไหม ไม่ได้คุยกับแฟนหรอ
คุยแล้ว
โอเค
อ๋อเล่น
เอี่ยม เปี่ยมแกล้งมา
รอมันโทรมาหากู
ฝาคลุมชิบหายเลยมันเนี่ย
ตามมึงไปแล้วน่ะ
กูโล เออ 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 เออ
เอาไม่กินเหรอขนมผิงกำมด
สงสัยมันแดกหมดแล้วมั้ง แดกอยู่แล้วแหละ
ว่ากูคันตีนโดยไม่ทราบสาเหตุ อืมคันขนาดนี้ต้องใช้ท่าไม้ตาย ไอ้เหี้ยมันคันอ่ะ
พี่ หนูอัดคลิปด้วยนะ
กูคัน
โอ้อืมหัดตีนโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ คิดเอา คิดว่าเพื่อน อ่ะเมื่อตกใจ แม่ กินแล้วยังกินไม่หมด แต่ปะ บาย ให้หมาตัวอื่นก็ได้ กิน ชอบขนมผิงแม่เองอะ หวาน กินซะ เราหาไม้ก่อน
ไปไหน
หาไม้ คนน้ำเล่น ไม่มีไม้เลยอะ ไม่เป็นไรไม่ต้องคนก็ได้ หินโยนแทน ไม่มีขนมแล้วหมดลูก แต่ไม่เข้าอีกนะ นี่ฮะ พออัดก่อนดีกว่า